สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผู้ช่วยพยาบาลทำงามหน้า หลังมีภาพนั่งเล่นเกมขณะช่วยลุงป่วยหนัก กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลาม หลังผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพขณะที่ผู้ช่วยพยาบาลหญิงรายหนึ่ง ของโรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดบุรีรัมย์กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ ขณะที่มืออีกข้างถือเครื่องช่วยหายใจ ปั๊มหัวใจช่วยเหลือผู้ป่วย โดยมีข้อความระบุว่า ขออนุญาตนะคะโรงพยาบาล ใส่ใจคุณดุจญาติ ลุงฉันกำลังจะสิ้นแรง คุณนั่งเล่นเกมได้ไง ว่างนักเหรอเห็นใจญาติญาติบ้าง เขายืนดูคุณนั่งเล่นเกม ช่วยคนป่วยแบบนี้ก็ได้เหรอ อยากจะให้เจอกับตัวเองบ้าง จะรู้สึกยังไง ไม่ได้อยากประจานนะคะ แต่เห็นมาเป็นชั่วโมงแล้ว หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่จะคอมเมนต์ในทางตำหนิผู้ช่วยพยาบาลรายนี้ พร้อมกับบอกว่าให้ประจานเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสังคม ทั้งนี้ทางทีมข่าวภูมิภาคได้ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์ดังกล่าวแล้ว แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ และในส่วนของโรงพยาบาลเองก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหว หรือออกมาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ